สวัสดีค่ะเจ๊กุ้งซอย2ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ วันนี้เจ๊กุ้งจะมาต้มไข่ต้มเลยล่ะค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนจะต้มทุกครั้งเราต้องทำความสะอาดไข่ก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดเลยค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญเลยค่ะ ต้องล้างให้สะอาดเลยนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ เติมน้ำลงหม้อได้เลยค่ะ นำไข่ของเรานะคะใส่ลงไปในหม้อค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาต้มไข่แบบพอดีพอดีเลยนะคะ ไม่แข็งไม่นิ่มเกินไปเลยค่ะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ แกะง่ายด้วยค่ะ เปิดไฟได้เลยนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนปิดฝาต้มต่อเลยนะคะ ใช้เวลาต้มทั้งหมด 8 นาทีค่ะ เจ๊กุ้งใช้เวลาต้มทั้งหมด 8 นาทีนะคะ จะได้ไข่สวยพอดีทานเลยล่ะค่ะ เวลาสามารถปรับได้ตามความต้องการเลยนะคะ 8 นาทีอยู่ที่สุกพอดีค่ะ ถ้าชอบให้สุกน้อยสามารถปรับเวลาลงได้เลยนะคะ ต้มน้ำให้เดือด 8 นาทีและปิดไฟไว้เลยค่ะ จากนั้นนะคะตักลงไปแช่ในน้ำเย็นเลยค่ะ น้ำเย็นที่เจ๊กุ้งเตรียมไว้นะคะ ใส่ไข่เราลงไปได้เลยค่ะ สังเกตดูนะคะ ไข่ทั้งสะอาดทั้งสวยเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปลุ้นๆกันนะคะ ว่า 8 นาทีหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ มาลุ้นกันเลยค่ะ สังเกตดูนะคะ แกะง่ายขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ ใช้วิธีนี้นะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ สามารถปรับเวลาตามชอบได้เลยค่ะ อันนี้คือ 8 นาทีนะคะ หน้าตาประมาณนี้เลยล่ะค่ะ นี่คือหน้าตาของ 8 นาทีนะคะ เวลาสามารถปรับได้ตามชอบเลยค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องขอตัวไปทานไข่ต้มก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ